UH หกสิบ Black Hawk เหยี่ยวดำเหนือสมรภูมิ ในโลกของสงคราม ความเร็วคือชีวิต และความเชื่อถือได้คือความอยู่รอด นี่คือ UH หกสิบ Black Hawk เฮลิคอปเตอร์สมรรถนะสูง ที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางอากาศของสหรัฐอเมริกา เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า Black Hawk ถูกออกแบบโดยบริษัทซิคอฟกี้เพื่อแทนที่ ยู เอช หนึ่ง ฮิวอี้ รุ่นเก่า จุดเด่นคือความเร็ว ความคล่องตัว และความทนทานในสนามรบ UH หกสิบ ไม่ใช่แค่เครื่องบินลำเลียง แต่มันสามารถติดอาวุธ ปรับเป็นเวอร์ชั่นกู้ภัย เวอร์ชั่นสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้แต่การโจมตีทางอากาศโดยตรง ในสนามรบจริง ไม่ว่าจะในอัฟกานิสถาน อิรัก หรือภารกิจลับกลางค่ำคืน Black Hawk คือดวงตา มือ และหัวใจของทหารภาคพื้นดิน หนึ่งในภารกิจที่โลกจดจำ คือเหตุการณ์ Black Hawk Down ที่โซมาเลีย เมื่อ UH หกสิบ ตกกลางเมืองโมกาดิชู จุดชนวนการสู้รบที่เปลี่ยนโฉมยุทธศาสตร์การส่งกำลังทางอากาศไปตลอดกาล Black Hawk ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่คือพาหนะของความหวัง มันเคยขนทหารกลับบ้าน เคยรับผู้บาดเจ็บจากแนวหน้า เคลื่อนย้ายผู้ป่วยในยามคับขัน และเคยส่งอาหารไปยังพื้นที่ภัยพิบัติทั่วโลก
UH หกสิบ Black Hawk เข้าประจำการในกองทัพไทยอย่างเป็นทางการในช่วงต้นทศวรรษ สองพันห้าร้อยห้าสิบ
โดยภารกิจหลักคือ ลำเลียงพล กู้ภัย และสนับสนุนภารกิจในพื้นที่ทุรกันดาร โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและชายแดนที่ภูมิประเทศยากลำบาก โดยสมรรถนะที่เหนือชั้น บินได้ทั้งกลางฝน ลมแรง และพื้นที่ที่เฮลิคอปเตอร์ทั่วไปเข้าไม่ถึง Black Hawk จึงเป็นกำลังสำคัญที่กองทัพไทยไว้วางใจ UH หกสิบ Black Hawk ของกองทัพไทยไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อสงครามเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อภารกิจอันยิ่งใหญ่ เพื่อคนไทย